กราบสวัสดีเอฟซีทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะพามาตามแนวทางโค้งสุดท้าย ในงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 68 ของแม่ไลค่ะพี่น้อง มาช้าจักหน่อยค่ะพี่น้อง แม่ไลเพิ่นว่ามีเรื่องแปลกประหลาดพี่น้อง เลขตัวแดงจึ่งคึงอยู่ใบตองห่อข้าวต้มพี่น้อง เฮียนงานคนตาย เพิ่นว่าสามตัวหางเดียว ตะงึดตะงอพี่น้อง เพิ่นว่า ผู้ใดบ่มีบุญบ่เห็น ผู้ใดบ่มีบุญลึบไปเลยบ่เห็นพี่น้อง สามตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดนั้น เฮาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ สวัสดี มาเอาเลขโค้งสุดท้ายจากแม่ไล คือจั่งเอาไปแล้ว คือฝันดีแท้ หนูเอาไปแหม
เอาลงอัน 60 ที่กับ
นั่นล่ะแม่ อัน 60 กับอัน 45 เฮ้ย อีหยังวะ
อันนี้เลยเพิ่นบ่เสียดายความฝันที่ไปเฮีย
แม่ไลเพิ่นทำบุญแหม ทำบุญในจอกะทำแหม ให้คนโปรดขายให้คนแหม
ถ้าเขาสิปล่อย จะเขาสิหยังแหละ
เขาบ่ปล่อยแม่จักเทื่อ
<laughs> บ่เฒ่าแล้วก็เฒ่าแล้ว
นี่ของแม่
โอ้ ฝันดีที่แบบ
นั่นล่ะ หนูเอาไปหนูก็ฝันดีเด้เด่น
มื้อนั้น
ค่ะ มันคือแต่เก่าเด้นี่
มื้อนั้นตัว
คือ 46
พ่อใหญ่ไผอัน อาวเนี่ยตายเนาะ บัดนี้ ค่ะ ห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มก็เลยเอาไปให้อันหลานเขยกิน อันหลานเขยอยู่คุ้มพุ่นแหละ เอาไปกินบัด 860 อยู่อันใบตองห่อข้าวต้มแจ้งจางปางกับเจ้า
อันนี้ฝันหรือหยังก่อน
บ่ได้ฝัน ของ
ของจริงเลยแม่นบ่
โตจริงเลย
เอา
ห่อข้าวต้มเจ็บกระดูก
นี่แหละ อันแม่เว้าซุมนี่แหละปันพักน่ะ
เออ เลยเห็นติ
เออ ก็เลยเอาให้หลานนั่น หลานไผมา ก็เลยว่า เอาล่ะ เอาข้าวต้มไปกินได้ ไปปันผัวมึงกินได้ บัดนั้นผัวเขาก็เลยไปอันขี้กิน ขี้กิน เลขโตนี่ โอ้ย มึงเกิ่ง
ไปเบิ่งทันก็ทันดิ ลูก
ไปเบิ่งทันก็ทัน ติ เบิ่งบ่ทันก็ บัดอัน
ดวงไผดวงมัน
เออ ลุกไปเลย
เอา
บัดนี้
ถ้าที่แรกเห็นแจ้งติแม่
หักอันเอาพ่อใหญ่นี่ไปถิ่มมื้อเดียวที่มื้อสองมาก็เห็นเลย
เอา โอ้ ไปห่อข้าวต้มเฮียนงานศพ
เออ งานข้าวต้ม งานศพอาวว่าหั่นน่ะ
อ๋อ เห็นเลขอยู่ใบตองเลยแม่นบ่แม่
คนที่ผู้กิน คนที่ถือมาให้หมู่เบิ่ง แล่นมาให้หมู่เบิ่งอยู่คุ้มพี่ดิ
โอ้ ผู้เอาไปกิน
เออ
คือข้าวต้มห่อนี่
ขี้กินข้าวแล้ว เอาใบตองออกเบิ่งนี่ ว้าย 860 เปิงเกิ่งเลย
ปาดโธ่
อันที่ว่าตายนี่พี่น้องพ่อใหญ่อัน ไปยัดตูน
เห็น 860
เบิ่งเกิ่งเลย
เจ้ามามื้อนั้นแหละ
ของแม่ 806
โตนี่เลยนี่แหละ
พี่น้องจันตูนพี่น้องคอ่
แม
โต
น
ยตายนั่น
เดียวกัน โตเดียวกันเลย
ลูกพ่อแม่เดียวกันขั้นออกกันมา
จะมาตรงกันค่ะ
บัดนี้เพิ่นเลย
แต่ว่า มันคนละ
พระเจ้า
เห็นแล้วเพิ่นแล่น
เฮียน
ก็โทรซื้อบ่ดึนตึ้นตึ้นที่บัดนี้
เอามาให้เบิ่ง เต้
บัดนี้จะมาให้หมู่อีกอยู่พี่บ่เห็นมันลุกไป
เอาว่าสิมาให้หมู่เบิ่งล่ะ
เออมันบ่เห็นเห็นอัน
นี่ล่ะดวงไผดวงมัน
ดวงไผดวงมันเด้พระเจ้าก็มาเว้าบนกันพาพ่อ
เออดวงไผดวงมัน
ไปพ่อยมาแล้ว
เออ
นี่นะพญาพลอยนี่สัมภาษณ์เพิ่นเพิ่นเอามื้อเช้านี้ก็ได้เพิ่นว่า
เต้
ยงมาแล้วยง
โอ้ยบ่เห็นกันจักเที่ยเนาะพอ
ยงมานั่งได้ยายยงเลย
เอาแม่นี่ซะก่อนนี่ล่ะว่าที่เห็นโตเดียวนี่ล่ะ
โตเดียวนี่เลย
แม่เลยแม่มาเสี่ยงเบิ่งบ่
ยังเบิ่งฝังว่าอั่นพ่อใหญ่อันเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านเก่าเนาะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นตายเลยอันนั้นเพิ่นตกสางเนาะ
ค่ะ ตกสร้าง
เอาแล้วว่าตัวคน
สร้างกระศูนย์
สร้างกระสุนเพิ่นก็นำหก
น่ะ
ผู้ชายก็น้ำหก
ใส่ชุดสีกากีอย่างนี้
โอ
เมีย้ยงมาแล้ว
860เอาไปเข้าตกสร้าง
ตกสาง
บ่มีเวียกมีงานหมู่ก็นอนอยู่นี่แหละ
สร้างมันก็สูงอยู่แล้ว
สร้างกระศูนย์
ไอ้ยงมันจักอยู่ที่นี่
แม่ก็เลยมั่นใจตัวนี้
มั่นใจตัวนี้เนาะ
ตัวเดียวเท่านี้
โตเดียวเลย
ติ แม่ซื้อเลขตัวใดได้แน่แล้ว
ก็ซื้อแต่อันนี้แล้ว ซื้อนี่แล้วว่าพันซื้อตัวใดกับซื้อ
บ่ซื้อหลายตัว
กับซื้อ 29
โอ้29ก็ซื้อไว้แล้ว
นี่นะตัวนี้นะ
เลขบ้านผู้ที่แม่ไปเอาสินไหม
เออ
หนูก็มักตัวนี้ล่ะ
เดี๋ยวนี้เขาเจ้าซื้อ
เออ
ซื้อหลาย อันที่ว่าตัวนี้นี่เขาเจ้าพอแต่เห็นอยู่ใบตองเขาเจ้าก็โทรซื้อวุ่นวันวุ่นวันจนมีคนขาย
เอา แสดงว่าผู้มีบุญยังเห็นดีเนาะ
โอ้ย
ผู้มีบุญวาสนาจังเห็นคันแม่ว่าอัน
ยังเห็น อยู่ใบตองนี่โอ้ยยกขึ้น860มือเกิ้งเลยโอ้ยจะมาคือของกูแท้ก็เลยว่า
โอ้ยที่แม่ฝันว่ามันเข้าที่แม่ฝันนั่นมันอาจจะเข้าแล้ว
เข้าแล้ว เออ นั่นแหละว่าก็พันว่าไปเกี่ยวเขาไปนั่นเนาะจ้างคนไปหน้านั่นเขางามกระโดดเนาะ
เออ แล้วก็มาฝันเอาสินไหมเฮียนหลัง
มาพันเอาสินไหมเฮือนหลังนี่ก็29ก็มี
แม่ฝันเอาซุมนี้หมุนหัวแล้ว
เอ อเอาซุมนี้ละเอาซุมนี้ นี่เดี๋ยวนี้ก็ซื้อแต่ตัวนี้ตัวนี้
แม่ซื้อตัดไปตัดมาบ่
ตัดแล้ว
ติ
ศูนย์นั่น0660เพราะว่าอัน ก็อยากเอา ลูกไปลำเฮือนนี่เพิ่นก็ให้จังซี่ที่บัดนี้
อ่า
อัน <coughs> เพิ่นให้จังซี่ผีตายโหงมัน
อ๋อ
เฮือนหลังน้อยๆครับเมียพ่อใหญ่นี่ลำ
จ้ะ
ให้จังซี่
ให้จั่งซี้
ให้จังซี่แล้วก็
เอาเดมาทางนี้แม่
บัดนี้ก็เฮ็ดจังซี่ ก็เลยสิเป็น19 16เจ้าเพิ่นว่าบอกหันหัวลง
เด้ เริ่มแรกให้
เริ่มแรกให้จังซี่เฮาตี15แม่นบ่
เออให้
เฮาตี15อันเริ่มแรกนั่น บัด
บ่ตีหกติ
ยังว่าเฮาก็ตี6แล้วบ่ตี5ตี6แล้วบ่บัดนี้เที่ยที่สองก็เฮ็ดจังซี่
ฟังเอาพี่น้อง อันนี้คือ
ฟังเอาอันนี้ผีตายโหงนี่เพิ่น
ผีตายโหงซื่อ
ลูกชายไปลำอันไปเจ้าป่วยนี่ไปเจ้าบ่มีสำบาย ผีตายโหงบอกจังซี่ซื้อเอาเลยหากให้เปลี่ยนหัวลงเขาก็มันก็6เนาะ
เออ
61 69เด้อ
มันจะเป็น61ก็ได้
26ก็ได้
26ก็ได้
แม่ก็ซื้อแล้ว26ซื้อรัดไว้แล้ว26 29อ่ะ มันบอกว่าบ้านนี้คักแต่ดิ
ถ้าที่แรกก็แบบนี้เนาะมันก็หก
เออ
มันก็หก อันนี้ก็มาจั่งซี้มันก็เป็น62ตีง่ายๆ
62 คือเก่าเลยว่ะก็เลยซื้อมื้อเช้านี้62นั่น
หน้าให้หลังมีแค่นั้นไม่เสร็จ
เอาลงเลย
แล้วบอกแค่ต้อง
เป็น
เพิ่นบอกคัก
หน้าให้หลัง
62
ดิเพิ่นบอกคักซ้ำแล้วก็ซ้ำอีก
แค่เนี่ย
หรือมันจะเป็น51ก็ได้
เออ
จั่งซี้เป็น51 ก็ได้
แม่ซื้อ 19ซื้อ29ซื้อ16
เขาห่างเขาห่าง2 เดือนมาเทื่อนึงเดือนละเทื่อ
นะ
มันเขาเฮ็ดธนาคาร
เพิ่มให้แค่ อันที่มัน
หาผีบอกคนเนาะคนบอกขึ้น
ที่เพิ่นเออเนาะ กับ16ติแม่
ครอบครัวก็บ่เฮ็ดแล้วแต่บ่ได้ว่าไผ
16 ซื้อแล้ว ให้เพิ่นเลือกซื้อเอาคันเพิ่นมัก
แม่ซื้อ เพราะว่ามันเป็นไปได้นะ
มันเป็นไปได้ดีจังซี่
เทิง 16เทิง 15 เทิง 62
เออเป็นจังซี่แหละบัดนี้ก็เฮ็ดจังซี่ดิเพิ่นว่าเพิ่นบอกฮอดหันหัวแหม
ติ
หันหัวนำเด้อว่าจั่งซี้
หันหัวกับ
ผีอันตายโหงผู้นั้นนั่น
19ฮอดแล้วคันพี่น้องหันเอาให้พี่น้องหันเอา
เออ ซื้อถึง19หยังว่าซื้อถึง16หยังว่า
ให้เพิ่นหันหัวเอาเด้อ
ได้เลขตัวนี้มาเมื่อวานนี้ วันอาทิตย์เพิ่นยังสิไปเอาอีกอีกวันอาทิตย์เพิ่นสิไปรับอีก
จ้ะจั่งสิไปลำอีกวันอาทิตย์
ก็สิงวดหน้า
มันสิเป็นงวดหน้า แล้ววันนี้อันปู่อยู่นี่ดิเป็นจั่งใด
ผู้นี้ก็ให้อันตัวเดียวกัน29
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน29
เพิ่นให้29
829
ปู่ให้829แม่นปู่อันที่ละเมอหรือจั่งใด
เออๆๆปู่นั่นแหละกับพระเจ้าจุดธูป
อ๋อ
ปู่อันปู่ละเมอนั่น939
ปู่ละเมอ939
939
เขตเฮามันเปลืองเป็นหัวจักเม็ดแต่
เลขปู่
บ่เขตอื่นเขาใส่กระทะ
อยู่วัดเนาะ
อันนี้เพิ่นจุดธูป
เอาความเขา
มันก็ได้ตัวเดียวกัน
อันใดนี่จุดธูปตินี่
จุดธูปอันนั้นน่ะ
อันนี้เลขธูป
คนหนุ่มจุดธูปผู้ได้อัน
ใส่หม้อใส่
หาอัน
แล้วก็ดังมันจะบ่ไหม้อันนี้
หาอันเพิ่นได้อัน 958 งวดก่อนนั่นน่ะ มันออก
อันนี้ปู่ละเมอ
อันนี้ปู่ละเมอ 939
บ่ซื้อกระทะก้นหัวนั่นแม่
มาซื้อมื้อนี้แหละ มาซื้อมื้อนี้แหละ เลขอันปู่นี่
เลขธูปมันก็ไปเข้า 29 ของแม่คือเก่า
แม่น เข้าคือเก่า
อันนี้มันก็ขึ้นแต้มหนึ่ง เลขปู่ละเมอ
แม่น
ให้เพิ่นตัดเล่นเอา
ตัดมักตัวใดก็เอาตัว เอฟซีก็ได้ เพิ่นตัดเล่นเอาตัว
แต่ว่าตัวเน้นของแม่คือ 860
เออ
เพราะว่าเห็นอยู่ใบตอง
เออ มันเข้ากันนะ ครับ ก็ยังฝันดีอยู่ซั่นดอก ความฝัน
อันนี้คือเห็นอยู่ข้าวต้มมัดเนาะ
จ้ะ
860 เห็นอยู่ข้าวต้มมัด
โอ้ย
ตัวแดงเลยบ่แม่
โตแดงจึ่งคึ่งเพิ่นเอามาให้หมู่เบิ่ง เป็นเมืองเกิ่ง 860 เปิงเกิ่ง
เออ
พระเจ้าก็โทรซื้อวุ่นวันวุ่นวันแล้วบ่บัดนี้
ขอให้แม่นเนาะ
บัดนี้อันเอามาเบิ่งแล้วบัดผีก็มาสิงเจ้าของเฮือนอีกเนาะ
ติ สิงแล้วเป็นใด บอกเลขบ่
สิงการบ่บอกเลขดอก มีแต่สั่งลูกสั่งเต้า พระเจ้ามันก็สิ อันนี้ล่ะ สิมันอีตานี่แหละ
โอ้ เฮ็ดให้เห็น
เออ ข้าวต้มเพิ่นแหม
ป๊าด
ข้าวต้มเฮือนเพิ่น
ฟังพี่น้อง ผีก็มาสิง มาบอกมาสั่งลูกเต้าอีก
เพราะว่าเลขมาศูนย์มันก็สิเป็นศูนย์ศูนย์นี่
เอา ขอให้มาเด้อตัวนี้เนาะ
เอฟซีมักตัวใดก็ให้เลือกเอาตัว
เพราะว่าตัวแม่ให้ไว้แต่ต่องวด ตัวนี้ให้ไว้แต่ต่องวด แต่ว่ามันสับกันซื่อๆเด้อพี่น้อง อ่ะ จ้ะ ก็ขอขอบคุณแม่นะคะ ที่ให้แนวทางนะคะ พี่น้อง อ่ะ ขอสรุปเลขของแม่ไลนะคะ พี่น้อง มีหลายโตแต่เฮาตัดให้นะคะ 860
มักตัวใดแฮงซื้อ ก็ซื้อโตมันเด่นๆแล้ววะ 60
ค่ะ จ้ะ
860 29
860 แม่เน้นๆ เพราะว่าเห็นอยู่
16 19 แล้ววะ
ใบตองข้าวต้ม เพิ่นไปห่อข้าวต้ม
เน้นโตมันอยู่ออกอยู่ปะตองตัวค่ะ
นะคะ จ้ะ อ้าว พี่น้อง เน้นๆ ตัวนั้นละพี่น้อง ส่วนทางใต้นี่ก็คือเลขปู่อยู่วัดนะคะ เพิ่นจุดธูปได้ก็คือ 829 ค่ะพี่น้อง ส่วนปู่ละเมอนะคะ 939 ค่ะพี่น้อง ส่วน 62 แม่เพิ่นซื้อไว้แล้วนะคะ อันนี้ 62
ฝันว่าไปเอาสิน
15 เนาะ 16 นี่คือ เพิ่นบอกใบ้เนาะ ผู้เฮียนนั่นหลังที่เพิ่นไปเฮ็ดแม่นบ่
แม่น แม่น
ไปลำเนาะค่ะเพิ่นบอกใบ้
แม่น
คือแม่ไลเพิ่นยกมือขึ้นนั่นล่ะพี่น้อง คือแม่ไลเพิ่นสอนล่ะค่ะ กะขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาพี่น้อง ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ออกสามตัวเนาะ
โอ้
มาลำเฮือนนี่ก็ออกสามตัว
ติ เพิ่นมาลำเฮียนหลังก็ออกสามตัว
มาซื้อยาซองนั่น เพิ่นก็เอายาซองไปให้กะ อันก็ว่าอยากกินอันเหล้าอันแดงกะ 825 ก็ออก 825 อีหลี
สุดนั่นว่าติ
เขาเจ้ามาลำ
อ้าว งวดนี้ก็ขอให้ออก ขอให้นั่น 62 กับ 15 กับ 16 เป็นเพิ่นไปลำนะคะพี่น้อง เพิ่นบอกใบ้นะคะ เอา ก็ขอให้โชคๆ หมานๆ กับแม่ไล งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 68 นะคะ
แก้ตัวใหม่ตัว
จ้ะ ขอคนละไลค์คนละแชร์นะคะ ให้กับแม่ไลแน่เด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากเป็นแค่แนวทางค่ะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ